สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกการเข้ารับชม การกดไลค์ การคอมเมนต์นะครับ การ support ทุกช่องทางนะครับผม วันนี้ วันนี้ขออนุญาต กับผู้ที่รอ ผู้ที่ หัวข้อในวันนี้ หัวข้อในวันนี้คือ หัวข้อในวันนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก สิ่งที่เจ้าตัวยังไม่รู้ อยากให้ไพ่บอก สิ่งที่เราเป็น ขอเชื่อมต่อกับครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ภายใน ขอเชื่อมต่อ ขอให้ครูครูบาอาจารย์ Higher Self บอกข้าในฐานะผู้รับสารจากจักรวาล ผู้ส่งสารจากจักรวาล ขอให้ Higher Self ขอสื่อสารกับ Higher Self ตัวตนภายใน จิตวิญญาณภายใน สิ่งใดที่ Higher Self ต้องการจะบอกกับข้าผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารของจักรวาลในวันนี้ ขอได้เปิดเผย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตา ผู้ที่มีพลังงานเข้ามาดึงดูดเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตทำเป็นคลิปติดต่อขออนุญาตเชื่อมต่อกับ Higher Self นะครับผม กับภารกิจฝั่งจิตวิญญาณ ขอให้ Higher Self บอกนำทาง ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คพลังงาน เจ้าชะตา ผู้เจ้าของคลิปในวันนี้นะครับ The Magician ว้าว ขออนุญาต แน่นอน เป็นนักเวท Below as above so below เปิดมาใบแรกพลังงานเจ้าชะตา ได้ไพ่ The Magician โอ้ย จะชัดไปไหน จะชัดไปไหนได้ครับ Connect แล้วนั่นเอง ผู้ที่มีญาณ ผู้ที่มีเซนส์ ผู้ที่มีพลัง ผู้รอบรู้ ผู้หยั่งรู้ ผู้ที่ได้เรียนรู้และทดลองได้กระทำ เชื่อว่าผู้ที่ได้เข้ามาดูชมคลิปนี้นะครับ เจ้าของพลังงานที่มาชมคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักพยากรณ์นักอ่านไพ่ หรือเป็นผู้ที่ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะครับ อ๋อ support กันเองนั่นเอง อ่า Seven Sword เจ็ดดาบ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เจ็ดดาบไอริโคลี่ เจ็ดดาบ ไอริโคลี่ ผู้ที่พลังงานเจ็ดดาบ พลังงานผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่มีเซนส์มีญาณ ผู้ที่ The Temperance Balance ปรับสมดุล ระหว่างโลก ทางโลกกับทางฝั่งวิญญาณ ปรับสมดุล ผู้ที่รู้ ผู้ที่เห็นปัญหา จัดการกับปัญหา Temperance เปลี่ยนปัญหา เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนพลังงานร้ายให้กลายเป็นดี จากความเชื่อมั่น Judgment ความชั่งใจคนที่ Awakening การตื่นรู้ ปรับสมดุล The Awakening Judgment Temperance The Magician Oh my god พลังงานที่สุดเลยวันนี้ ไพ่สำหรับนี้ที่สุดเลย Seven Coin Seven Sword Oh my god Perseverance Perse ไม่ใช่ อยู่ดีก็ง่วงอังกฤษ ตึงตึง Perseverance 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 นะครับ Seven Coin เจ็ดเหรียญเจ็ดดาบ มากับ The Magician Temperance Judgment โห ไม่รู้จะอ่านยังไง <laughs> โอ้ย ไม่ต้องอ่านก็รู้ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็คือ พลังงานแบบ นักเวท อ๋อ ผู้ที่ปรับรู้จักปรับสมดุลนะฮะ ทั้งปัญหาเปลี่ยนปัญหาให้เป็นสินทรัพย์ อ่า เปลี่ยนปัญหา เพราะว่าเงินนั้นมาจากการที่เราแก้ปัญหาให้ผู้อื่น The Magician Temperance Temperance คือการปรับสมดุล ยักถ่ายเทปรับสมดุล The Magician กับ The Temperance คือคนคนเดียวกัน ก็คือผู้ที่ กระทำ ผู้ที่ทดลอง ผู้ที่เล่นแร่แปรธาตุ ทั้งกายภาพและก็ ทั้งกายภาพแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นและสิ่งที่มอง สิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น อ่า The Magician คือการเล่น การเวทมนต์ที่มองไม่เห็นเปรียบเหมือนสวอต Temperance ปรับสมดุล เปลี่ยนพลังงาน สิ่งที่มองเห็น สิ่งที่มองเห็นเป็นเหรียญ The Temperance The Judgment คือการปรับสมดุลทั้งสองฝั่ง โอ้ยไม่ใช่ เอาใหม่ อ๋อ เอาใหม่ อ๋อ อันนี้ balance นี่ Judgment balance อ๋อ Temperance นี่ balance ปรับ balance ทั้งสองฝั่ง โอ้ยไพ่เขาลงมาถูกแล้ว Judgment นี่ Awakening พลังของ Awake นี้จะทำให้เรา Seven Sword อ๋อ Seven Seven Coin ก็คือ เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวผลผลิตในความมั่งคั่ง Seven Seven Sword Seven Sword มันอันไหนนะ โอ้ย <laughs> จำไม่ได้ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ Seven Sword หมายความว่าอย่างไร อ๋อ แต่รู้แต่ว่าไพ่พลังงานแบบโอ้ my god ที่สุด อ่ะ สิ่งที่ไพ่ Higher Self สิ่งที่ Higher Self จักรวาลอยากจะบอกกับผู้ส่งสารหรือผู้ที่มีพลังงานเข้ามารับชมคลิปในวันนี้คือ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย King of Coin โพ Provider Provider King of Coin ราชาถือเหรียญผู้มั่งคั่งผู้สำเร็จการงาน ผู้มีพร้อมสรรพมีครบทุกอย่างนะฮะสำหรับสมบัติของโลกนี้ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งวัตถุต่างๆ Page of Cup เด็กถือถ้วย Ambition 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 เด็กถือถ้วย ผู้รักษาเด็กนั้นถือความรู้สึกดื่มด่ำ เด็กดื่มด่ำกับความรู้สึก ให้ดื่มด่ำกับความรู้สึกมั่งคั่ง ฝึก ฝึก manifest ฝึก manifest ถึงความมั่งคั่งร่ำรวย เราไม่ขัดสน ไม่แปดเหรียญ แปดเหรียญ แปดเหรียญคือการกระทำ ยิ่งทำยิ่งได้ สร้างความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งนั้นเราสร้างได้เองจากการดื่มด่ำ จากความรู้สึกมีก่อน Queen of Coin King of Coin มีมากเก็บรักษาสร้างได้เสกได้ อ่า Higher Self อยากจะบอกว่าไม่มี ไม่มีความขัดสนบนเส้นทางนี้ ไม่มีความขาดแคลนบนเส้นทางนี้ขอให้ไว้ใจ เจ้านั้นยังเด็ก ยืนยันพลังงานด้วย The Empress ความอุดมสมบูรณ์ Divine Natural ยืนยันพลังงาน The Empress ความมั่งคั่งความสมบูรณ์ พลังงานวันนี้สำหรับผู้ที่มาชมนะฮะ คุณเป็นคนที่ โอ้โห พลังงานไพ่แบบอลังการ The Magician The Judgment Judgment Temperance Seven Swords Seven Coin King Coin Queen Coin Eight Coin แปดเหรียญ เด็กถือถ้วย The Empress เส้นทางนี้เราท่าน เส้นบนเส้นทางนี้ จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง วัตถุใดเปี่ยมล้น ความ โอ้ย ที่สุดเลย ยืนยันพลังงานด้วย The Empress ก็จบแล้วนะ อ๋อ คือทำอย่างไร มีสิ่งใดที่ ต้องปรับต้องแก้ไข อ๋อ Higher Self อยากจะบอกนะฮะ Higher Self อยากจะบอกก็คือความมั่งคั่งมาแน่นอนนะครับ ขอให้ ดื่มด่ำ ลิ้มรสกับความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ ทุกอย่างเราสามารถสร้างได้ ถึงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตจากประสบการณ์จากอุปสรรคที่เรานั้นเผชิญมาเพื่อการนี้ อุปสรรคที่เราได้เผชิญมา เจ็ดดาบ ที่เราได้เผชิญมา เจ็ดดาบ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เราได้เผชิญมา ถึงเวลาเก็บเกี่ยว ถึงเวลาได้ นำมาใช้เพื่อความมั่งคั่ง นำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ ถึงเวลาที่เราได้เก็บเกี่ยวจาก พืชที่เราหว่าน แปดไม้เท้า แปดเหรียญแปดไม้เท้า พลังงานแปดเหรียญแปดไม้เท้า King Queen The Empress แปดเหรียญ แปดไม้เท้า เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วย แปดไม้เท้าอะไรอีก ขอพลังงานมา พลังงานอลังการมาก ไพ่ใบนี้ ไพ่สำรับนี้ โอ้ my god ที่สุดเลย King of Wands ผู้ที่สำเร็จการงาน ผู้ที่สำเร็จการงาน อะไรอีก อะไรอีก Knight of Wands การงานใดไม่ใช่กลัว ไพ่ใต้สำรับ Death การเปลี่ยนแปลง Transformation เปลี่ยนจากเดิม พลังงานไพ่สุดยอด แฟนตาซีมาก โอเค มาสรุปกัน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวอ่านแล้ว อ่านไม่ไหวแล้ว โอ้ย อ่านไม่ไหวแล้ว อ่ะ สำหรับพลังงานวันนี้นะครับ คำถามหัวข้อก็คือ หัวข้อก็คือ สรุปหัวข้อก็คือ Higher Self ตัวตนภายในอยากจะบอกอะไรกับผู้เจ้าของคลิปเจ้าของพลังงานที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ เอ่อ พลังงานใบแรกได้ The Magician The Magician นี้คนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับผมเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มี มี มีกิฟต์ มี talent มีพรสวรรค์ อ่า มีพรสวรรค์ มีความสามารถเฉพาะตัว มานะครับ แล้วก็ Seven Sword นี้แน่นอนความสามารถความอะไรนะ ความสามารถพลังพิเศษมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะฮะ มาพร้อมกับความรับผิดชอบ เลยทำให้เรามาเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายกว่าคนอื่นเขา The Temperance เป็นผู้ที่ปรับ balance ได้นะครับ หมายถึงว่ารักษาสมดุลชีวิตมาเป็นอย่างดี The Judgment การถ่ายโอนพลังงาน การชั่งตวงวัดความยุติธรรม ถึงเวลาที่เราจะได้เก็บเกี่ยวความมั่งคั่ง ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนจากปัญหานั้น อุปสรรคนั้น เปลี่ยนมาเป็น เป็นค่าตอบแทน ค่าตอบแทนของการเผชิญกับปัญหานั้น King of Coin สิ่งที่ Higher Self อยากจะบอกเจ้านั้น ผู้ที่สำเร็จ ผู้ที่มีมากเหลือราชาแห่งความมั่งคั่ง คุณสามารถหาได้เก็บได้นะครับ มีมากเหลือมีเผื่อ จากการงาน จากการงาน จากความสามารถ สามารถเสกเงินได้ สร้างเงินได้ เสกเงินได้ Action Action การกระทำ การกระทำใดๆ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็ปัง ทำอะไรก็งอกเงย King of Wands ผู้ที่สำเร็จการงาน Fabulous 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 ดื่มด่ำ Knight of Revolution Revolution Knight of Wands การงานใหม่ๆ จะคิดค้นทำการงานใหม่ๆ ทั้งงานใหม่งานเก่า โอ้ Transformation จะเปลี่ยนหลังจากนี้นะครับ ไพ่เดท หลังจากนี้ เจ้าของคลิป เจ้าของพลังงานนั้นนะครับ จะเปลี่ยนไป จะ transformation จากเดิม เปลี่ยนจากเดิม จากหน้ามือเป็นหลังมือ หมดแล้วจบแล้วกับปัญหากับความบททดสอบที่ต้องเผชิญจบแล้ว หลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ขอให้รับพลังงานไปเลยนะครับ รับพลังงานไปเลย หลังจากนี้จะไม่มีคำว่า ไม่มีอีกแล้ว พลังงานสุดยอด ไพ่สวยมาก ไพ่สวยจนอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะฮะ รู้เรื่องแน่นอน เข้าใจแน่นอน เชื่ออย่างนั้นนะครับ ถ้ามีอะไรอยากชี้นะ อยากชี้แนะ อยากแนะนำนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าผมก็ยังถือว่า ใหม่อยู่นะครับ สำหรับ สำหรับ วงการอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่ง การทำคลิปนะฮะ ก็ยินดีน้อมรับคำติชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ การกดไลค์ การกดแชร์ การคอมเมนต์นะฮะ หรือแม้แต่การดูนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม